ไปต่อกันที่การพูดคุยนะคะถึงภาพของเศรษฐกิจนะคะที่เราเริ่มได้ยินนะคะบางสำนักที่บอกว่าเป็น no landing แล้วนะคะไม่ใช่แค่ soft landing หรือว่า hard landing เหมือนที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะคะจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะหรือว่าสถานการณ์อะไรที่เราต้องจับตาบ้างนะคะไปพูดคุยพร้อมกันกับดร.ปิยศักดิ์มานะสันนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะหรือว่าดร.ออสตินสวัสดีค่ะ
ดร.ออสตินสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับพี่วิทย์ครับครับผมครับยินดีนะครับครับผมที่มาคุยกันครับ
สวัสดี นี่ดร. ออสตินแต่ก่อนเราได้ยินอย่างนี้นะฮะ soft landing
ครับ
hard landing ตอนนี้มี
ครับ
scenario ใหม่ เรียกว่า no landing แล้วมันจะลงยังไงนะครับออสตินครับ
ใช่
มันแปลว่าอะไรครับ
ครับ ก็ no landing ง่ายๆก็คือไปต่อไม่รอแล้วนะครับผมก็ไปต่อเนื่องใช่ไหมฮะ
<laughs>
อย่างที่พี่วิทย์ว่าเลยถ้าเผื่อ hard landing ก็เฟี้ยวตกลงมาเลยใช่ไหมฮะ soft landing ก็ค่อยๆลงเป็น smooth landing นะฮะแต่ว่า
อืม
no landing ก็คือเหมือนไปต่อเลยเศรษฐกิจยังไปได้ดีในเรื่องของเงินเฟ้อยังค่อนข้างสูงอยู่ดอกเบี้ยถึงแม้จะสูง ก็ไม่สามารถ เรียกว่าทำให้ในเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวได้นะครับผมคำนี้เนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเป็นคำที่ตัวคุณ ทอสเทนสล็อกนะครับผมก็เป็น Chief Economist ของ Apollo Global Management นะฮะเข้าใจว่าเดิมท่านอยู่ที่ Deutsche Bank มาก่อนนะครับผม ก็เป็นคนที่ coin term นี้ขึ้นมานะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันนะครับผมที่เราคุยกันตลอดก็คือเรื่องของภาพของเศรษฐกิจอเมริกาตัวเลขล่าสุดที่ค่อนข้างแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นตลาดแรงงานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะตัวเรื่องของยอดค้าปลีกที่เรียกว่าโตสวนตลาดเลยนะฮะติดลบมา2เดือนแล้วก็พุ่งขึ้นในเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
อืม
3% ส่วนตัวเรื่องของการจ้างงานก็ขึ้นไป 517,000 ตำแหน่งคาดกัน 200,000 อะไรเงี้ยนะครับผมเงินเฟ้อก็เริ่มชะลอเรียกว่าชะลอน้อยกว่าคาดนะครับผมถ้าเผื่อดูภาพ อย่าง CPI ที่เราตามกันเลยใช่ไหมฮะก็ จาก 5% จาก 6.5 แถวๆนั้นนะฮะก็ลงมาเหลือ 6.0 นะครับผมเรียกว่าโทษครับ 6.4 นะครับผมเรียกว่าโตค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็ถ้าดู PPI เนี่ย ก็ชะลอลงค่อนข้างน้อยด้วยเช่นกัน มันออนมันหรือว่าเทียบกับรายเดือนก็เพิ่มขึ้นนะโดยเฉพาะ component ถ้าเผื่อดูที่ CPI เนี่ย component ที่น่าสนใจหรือน่ากังวลก็คือ component ที่เกี่ยวกับบ้านนะครับผมก็จะเห็นว่าตัวเรื่องของราคาบ้านที่ทำให้เงินเฟ้อขึ้นเนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่ พอเป็นภาพเช่นนี้นะครับก็ประกอบกับสัญญาณของทางเฟดที่ส่งสัญญาณออกมาว่าเรื่องของดอกเบี้ยจะยังขึ้นอยู่ในระดับค่อนข้างสูงเป็น higher for longer นะครับผมคนก็เลยเชื่อภาพว่าเอ้ยอย่างนี้เงินเฟ้ออาจจะไม่ลงนะต่อให้ขึ้นดอกเบี้ยอย่างนี้เศรษฐกิจอเมริกายังแข็งแกร่ง from strength to strength เนี่ยแข็งแกร่งอยู่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับผมก็เลยดอกเบี้ยก็เลยค่อนข้างสูงขึ้นนะฮะแล้วก็ ตัว ดร.สล็อกเนี่ยนะครับผมท่านก็คำนวณนะฮะก็บอกว่าจริงๆถ้าดูตามในเรื่องของ Taylor's Rule นะฮะก็คือตัวเรื่องของกฎของ Taylor ที่มองภาพว่าดอกเบี้ยเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะฮะที่ใช้ตัวเงินเฟ้อกับเรื่องอัตราว่างงานมาเปรียบเทียบเนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยควรจะอยู่ที่ 9% นะครับผมก็ฟังแล้วก็ตกใจมากนะถ้าดูเส้นสีแดงนะครับผมตามที่บูมเบิร์กก็คำนวณตามที่ คุณสล็อกได้พูดไว้เนี่ยนะครับผมก็จะเห็นว่าภาพค่อนข้างสูงมากซึ่งเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็แปลว่า ต่อให้ขึ้นดอกเบี้ยก็ นักลงทุนหรือว่า ตลาดเนี่ยก็อาจจะ no สน no care อย่างนั้นหรือเปล่านะฮะก็ยังไปต่อเพราะถ้าไปภาพเช่นนี้เนี่ยเราก็มองภาพว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ดอกเบี้ยคงต้องขึ้นค่อนข้างมากแล้ว ถึงแม้มันจะไม่ landing ตอนนี้ในที่สุดมันก็ต้อง landing อยู่ดีแล้ว landing แรงๆเนี่ยหมายถึงถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยมันจะไม่ landing แค่ no landing มันจะ crash landing เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็คือมีสิทธิ์ที่จะล้มเลยก็ด้วยซ้ำเราก็เลยมองภาพว่าจริงๆในระยะต่อไปเนี่ยภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็คงชะลอลงรวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อก็น่าจะลดลงต่อเนื่องครับผมครับ
แล้ว InnovestX เชื่อไหมคะว่าจะ no landing หรือว่าเรามองว่า scenario ไหนน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
อืม
ครับก็อย่างที่เรียนคุณเฟิร์นพี่วิทย์เมื่อกี้นี้นะครับผมว่าคือเราเชื่อว่าตัวเรื่องของ
อืม
no landing เนี่ยคงค่อนข้างลำบากแต่ถามว่า
อืม
เงินเฟ้อเริ่มกลับมาเป็นความเสี่ยงอีกครั้งไหมก็เริ่มนะครับผมเราก็ไปทำการศึกษามาดูเงินเฟ้อทั่วโลกนะครับผมเอาเป็นประมาณ35ประเทศนะฮะก็จะเห็นภาพว่าล่าสุดเนี่ยมันเริ่ม pick up ในหลายประเทศนะครับผมอย่างเช่นในจีนในอินเดียนะครับผมอินเดียก็ 5.7 เป็น 6.5 นะครับผมตัวฟิลิปปินส์
อืม
ก็มีการขึ้น 8.1 เป็น 8.7 เช่นกันนะเกาหลีใต้เวียดนามฝรั่งเศสอะไรต่างๆนะครับผมถ้าดูในสไลด์ต่อไปจะเห็นภาพง่ายๆนะครับผมเอาค่าทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นเฉลี่ยนะครับขวามือบนเนี่ยจะเห็นภาพว่าจริงๆเงินเฟ้อเนี่ยมันไล่ลงมาอย่างที่ทุกท่านรวมถึงเราก็เคยมองภาพไว้ใช่ไหมแต่ว่าเดือนสุดท้ายมัน pick up ขึ้น 9.9 ขึ้นมาเป็น 10.6 นะครับผมต้องเรียนว่าข้อมูลยังไม่ครบนะครับแต่ว่ายังขาดอีกประมาณ9ประเทศแต่ว่าถ้าดูภาพเนี่ยตอนนี้18ใน36ประเทศเนี่ยเงินเฟ้อเริ่มกลับมาเร่งตัวขึ้นอีกครั้งนะครับผมในกราฟซ้ายมือนะฮะอันนี้ก็ถามว่าน่ากังวลไหมก็น่ากังวลแต่ว่าเราก็มองภาพว่าณปัจจุบันนะครับผมก็เป็นปัจจัยชั่วคราวระดับหนึ่งเราเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าเดือนมกราเนี่ยเรื่องของราคาโภคภัณฑ์มันขึ้นมามากใช่ไหมฮะปลายปีเนี่ยจีนเปิดประเทศปั๊บนะตัวเรื่องของ
อืม
trader นี่ happy แล้วก็เชื่อว่าเฮ้ย demand ในฝั่งของ commodity พวกสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะโลหะอุตสาหกรรมนี่จะขึ้นมามากใช่ไหมเหล็กอลูมิเนียมอะไรต่างๆขึ้นมากว่า 10% ตอนนี้ลงมาต่ำกว่าช่วงต้นปีแล้วฉะนั้นเราเลยว่าตัวเรื่องของแรงกดดันมันอาจจะชั่วคราวหรือเปล่านะส่วนหนึ่งก็ใช่แต่ส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าในฝั่งของตัวประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยสิ่งที่เรามองก็เราเห็นก็คือเรื่องของ ราคาเรื่องของค่าจ้างเนี่ยเริ่มปรับเพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อแล้วมันเกิดสิ่งที่เราเคยคุยกันก็คือ wage price spiral เนี่ยเริ่มเกิดขึ้นแล้วในประเทศพัฒนาแล้วฉะนั้นเขายังต้องส่งสัญญาณที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องแรงขึ้นนะครับผมหมายถึงว่ายังคงดอกเบี้ยในระดับสูงนะฮะ higher for longer เนี่ยเพื่อคุมในความเสี่ยงตรงนี้นะครับผมก็ ก็อันนี้เป็นภาพที่ทำให้เรามองภาพว่าในระยะต่อไปเนี่ยเรื่องของ no landing เนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมคือเงินเฟ้อมันน่าจะลงเพราะว่าเขาจะต้องส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องครับผมครับ
ครับออสตินครับมาปัจจุบันขณะกันบ้างนะครับ InnovestX มองว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกในเวลาเนี้ยนะครับกับอนาคตอันใกล้เนี้ยจะมีหน้าตาเป็นไงครับ
คือจริงๆเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะฮะก็อย่างสถานการณ์ no landing เนี่ย component 2อย่างของเขาก็คือเรื่องของเงินเฟ้อที่ไปต่อนะฮะกับเศรษฐกิจที่ไปต่อนะฮะจริงๆก็คือไปด้วยกันเนี่ย ภาพจริงๆสิ่งที่เราเห็นนะฮะอาจจะขัดกับที่เราได้ยินตามข่าวหน่อยนึงนะฮะก็คือว่าปกติเราดูภาพของเศรษฐกิจอย่างเร็วและ compare ทุกประเทศเนี่ยเราดูที่ PMI ใช่ไหมฮะ Purchasing Manager Index ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อแต่ PMI เนี่ยเป็นการ survey ของคน ตัวจริงที่เราควรจะดูซึ่งแน่นอนมันเป็นข้อมูลจริงเนี่ยซึ่งมาช้ากว่ามันคือ MPI
อือฮึ
Manufacturing Production Index ดูดัชนี เรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรม มันชะลอลงเกือบจะทั่วโลกนะครับผมจะเห็นว่าใน 36 ประเทศเนี่ยเราเห็นดัชนีเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยลดลงนะฮะตอนนี้ติดลบประมาณ 0.9 ใน 42 ประเทศนะครับผมถ้าเอาเป็นค่าเฉลี่ยแล้วก็ถ้าดูในภาพเนี่ยจะเห็นว่าแทบทุกประเทศเนี่ยที่เรามองด้วยตาเนี่ยเริ่มชะลอลงเป็นส่วนใหญ่นะฮะ จะเบลเยียมจะในญี่ปุ่นคือไม่ชะลอลงก็หดตัวหนักขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้ามองในภาพก็คือว่าประเทศสำคัญอย่างในอเมริกาหรือว่าในยุโรปหรือว่าประเทศไทยเองดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมของบ้านเราก็หดตัวหนักขึ้นฉะนั้นเราเลยเชื่อว่าพวกนโยบายการเงินที่ตึงตัวเงินออมของประชาชนที่ชะลอลงเรื่อยๆหมดลงเรื่อยๆรวมถึงสินค้าคงคลังที่ยังเหลืออยู่ในตอนนี้เนี่ยมันทำให้ผู้ผลิตก็ไม่น่าที่จะผลิตเพิ่มขึ้นมากนะครับผมแต่ว่าแน่นอนเราก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดว่า
ค่ะ ค่ะ
PMI ที่ดูเหมือนจะดีขึ้นเนี่ยมันจะไปทำให้ MPI เนี่ยดีขึ้นหรือเปล่าแต่โซฟาเราเห็นสัญญาณของการชะลอตัวลงมากขึ้นครับผมครับ
ทีนี้เรามองนโยบายการเงินสหรัฐระยะต่อไปเป็นอย่างไรเพราะเสียงเริ่มแตกนะคะบ้างก็บอกว่าไม่น่าลดได้แล้วปีนี้บ้างก็บอกขึ้นอีก 2บ้างก็บอกขึ้นอีก3ครั้งด้วยซ้ำนะคะเรามองยังไงในมุมของ
อืม อืม
InnovestX คะ
ก็เรามองขึ้นอีก2ครั้งนะครับผมก็โซฟาอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ
อืม
assumption หลักก็คือที่คุณเฟิร์นถามไปตอนแรกว่าเงินเฟ้อภาพเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับรวมถึงเรื่องของ
อืม อืม
no landing หรือเปล่าเนี่ย
อืม
ถ้าภาพยังเป็นมุมมองกลางอย่างเราว่าเงินเฟ้อจะค่อยๆลดลงนะครับผมก็จะเห็นภาพว่าในระยะต่อไปเนี่ยเงินเฟ้อจากปัจจุบันที่ประมาณ 6% ต้นๆใช่ไหม 6.1 อะไรแถวๆนี้ก็จะวิ่งลงนะ 6.3 6.1 เนี่ยจะวิ่งลงไปแถวๆ5แล้วก็ปลายปีอาจจะไปอยู่ที่ 3.5 ได้นะครับผมก็ อาจจะในสไลด์ที่6นะครับในขณะที่ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปอี
อืม
ก2ครั้งนะครับผมจาก 4.6 ก็คือวิ่งไป 5.1 ที่เดือนพฤษภาแล้วก็อาจจะคงอยู่ถึงประมาณนั้นนะครับผมพอไปถึงเดือนตุลาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเงินเฟ้อจะต่ำกว่าดอกเบี้ย พอเงินเฟ้อต่ำกว่าดอกเบี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ restrictive zone นะครับผมคือดอกเบี้ยนโยบายที่แท้จริงเนี่ยเป็นบวกนะครับผมซึ่งเป็นอย่างนั้นนะมันจะคุมในเรื่องของทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจในชะลอตัวลงมากขึ้นวันว่าชะลอตัวลงมากขึ้นเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังภาพจะไม่ค่อยสวยนะฮะในแง่ของเศรษฐกิจนะครับผมการชะลอตัวลงจะรุนแรงมากขึ้นนะฮะจนในที่สุดเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าในช่วงปลายปีนะครับผม ด้วยภาพความเสี่ยงเศรษฐกิจที่อาจจะกลับมามากขึ้นแล้วก็เงินเฟ้อที่ลดลงต่อเนื่องเนี่ยก็ทำให้เฟดสามารถที่จะเริ่มลดดอกเบี้ยได้แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยเราก็มองภาพว่าใน23 ต่อ 2024 เนี่ยก็อาจจะเศรษฐกิจก็อาจยังชะลอตัวลงอีกสักพักหนึ่งในแง่ของเศรษฐกิจสหรัฐครับผมครับ
นะฮะออสตินเราไปมาทั่วโลกแล้วไม่พูดถึงไม่ได้ครับ InnovestX มองภาพประเทศไทยเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมคือวิวของเราเนี่ยอาจจะเรียกว่า conservative กว่า หลาย หลาย house นะครับผมแล้วก็แต่ว่าก็อาจจะเรียกว่า ก็อาจจะสอดคล้องกับมุมมองของทางสภาพัฒน์ที่ประกาศตัวเรื่องของ GDP เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็ภาพที่เรามองก็คือว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยอาจจะขยายตัวได้ไม่สูงนักนะครับผมอาจจะขยายตัวประมาณ
อืม
3% นะครับผมนะก็ สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเรื่องของภาคการ เรื่องส่งออกเนี่ยอาจจะไม่ได้ขยายตัวนะครับผมเรายังไม่ได้มือหนักเท่ากับสภาพัฒน์ที่ให้ตัวส่งออกติดลบ 1.6 นะครับเราให้เป็น 0นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ค่อนข้างลำบากในการที่จะเติบโตได้สูงๆนะฮะ ในขณะที่เรื่องของการบริโภคเนี่ยเรายังเชื่อว่าสามารถเติบโตได้ ค่อนข้างดีจริงๆเรามองค่อนข้างดีกว่าสภาพัฒน์รวมถึงตัว
อืม
House ของทางการทั้งหลายด้วยนะฮะเราให้ถ้า GDP ให้3แต่ว่าเรื่องของการบริโภคของเอกชนเนี่ยเราให้4นะครับผมถ้าการบริโภคโตกว่าเศรษฐกิจก็แสดงว่าเศรษฐกิจในประเทศโตได้แต่ด้วยภาพที่ว่าการส่งออกไม่โตแต่ว่าการบริโภคโตได้เนี่ยแปลว่าเราต้องนำเข้ามากขึ้นฉะนั้นการเรื่องของการส่งออกที่แท้จริงนะฮะการส่งออก
อืม
สุทธิเนี่ยนะครับจะติดลบพอมันติดลบเนี่ยภาพเช่นนี้ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเป็นตัวลบของเศรษฐกิจไทยเราก็เลยมองภาพว่า GDP อาจจะโตไม่ได้สูงนักแต่ว่าแน่นอนนะฮะเราก็มองว่านักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักในการผลักดันเศรษฐกิจไทยอย่างที่หลายฝ่ายมองนะฮะเรามองว่า25ล้านคนตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะฮะว่าปีนี้น่าจะ25ล้านคนเราก็ยังเชื่อเช่นนั้นนะแต่ก็คงจับตาในเรื่องของกระแสนักท่องเที่ยวเข้ามาต่อเนื่องแต่ก็ต้องยอมรับว่าในปีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะให้รายได้ต่อหัวนะฮะต่อการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้สูงมากเท่าปีที่แล้วเรามองว่านักท่องเที่ยวต่อคนเนี่ยอาจจะประมาณ
ค่ะ
47,000 นะครับผมที่จะให้รายได้ต่อประเทศนะฮะบาทนะครับเทียบกับปีที่แล้วที่ประมาณ 50,000 กว่าๆครับผมครับ
อืมอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามองว่ารายได้ของนักท่องเที่ยวปีนี้จะลดลงจากปีที่แล้วล่ะคะ
เพราะว่านัก เพราะว่านักท่องเที่ยวหลักๆที่เข้ามานะครับผมจะเป็นนักท่องเที่ยว ในเอเชียนะโดยเฉพาะจีนนะครับผมก็ รายได้ต่อหมายถึงการใช้จ่ายต่อหัวของเขาอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับผมแล้วก็บางส่วนก็คือเป็นผู้ประกอบการซึ่งเป็น ชาติเดียวกันนะครับผมก็ทำให้อาจจะไม่ได้เข้ามาในของไทยมากนักนะครับผมในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาหลักๆก็คือนักท่องเที่ยวที่มี
ค่ะ
power ในเรื่องของการใช้ spending power นะครับผมก็ทำให้ตัวรายได้ต่อหัวค่อนข้างเยอะกว่าเข้าใจว่าประมาณ 50,000 กว่าๆเกือบๆ 60,000 ครับผมครับ
อืม
อืม นะชัดเจนครอบคลุมดรออสตินขอบคุณมากสำหรับยามเช้าแบบนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
ขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับออสติน
ดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะบอกว่า No Landing เป็นไปได้ยากนะคะคือเงินเฟ้อไปต่อเศรษฐกิจไปต่อแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเราน่าจะเห็นดอกเบี้ยอยู่ระดับสูงยาวนะคะเงินเฟ้อบางประเทศนั้นเริ่มเห็นสัญญาณการดีดขึ้นแล้ว 18 ใน 36 ประเทศทีเดียวดังนั้นคาดว่าปีนี้นะคะเฟดเองน่าจะขึ้นดอกเบี้ยสัก 2 ครั้งนะคะแล้วก็ไปแต่ประมาณ 5.1% ในเดือนพฤษภาคมส่วนบ้านเราก็ conservative หน่อยนะคะ InnovestX ให้ไว้ GDP ปีนี้โต 3% ภาคการท่องเที่ยวน่าจะเป็นพระเอกแล้วก็ผลักดันการบริโภคภาคเอกชนด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ